ตอนนี้อยู่ที่วัดมิ่งเมืองนะครับ วัดประจำจังหวัดของจังหวัดเลย ภายในพระอุโบสถก็จะมีองค์พระพุทธรูปดู เด่นเป็นสง่านะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ พระอุโบสถนี้สร้างด้วยไม้น่าจะเป็นไม้ไม้แกะสลัก ไม้สักครับ ใหญ่โต ใหญ่โตจริงๆนะครับ รอบพระอุโบสถสวยงามจริงๆ ไม่ว่าด้านในและด้านนอกครับก็ เป็นไม้ทั้งนั้นเลยสวย ตรงพื้นด้วยนะครับ พื้นก็จะเป็นไม้ ไม้แผ่นใหญ่โตเลย ใหญ่โตครับ สวยงาม มาดูประตูนะครับ ประตูก็จะเป็น ไม้แกะสลัก คือ ในรอบพระอุโบสถนะครับ จะเป็นไม้ทั้งนั้นเลย แกะสลัก ใหญ่โต อันนี้ก็จะเป็นผนังนะครับ ผนังก็จะ โอ้โห แกะสลักแต่ละแผ่นแบบ ใหญ่โตสวยงามนะครับ สวยงามอลังการจริงๆ